คาถาชนะศัตรู ค่ำคืนอันมืดมิด ป่าลึกเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจตนเอง ท่ามกลางหมอกเย็นเฉียบ ชายชราผู้ถือไม้เท้า ก้าวช้าๆ ผ่านเส้นทางที่รายล้อมด้วยเงามืดนับร้อย นั่นคือหมู่มารและเจ้ากรรมนายเวร จ้องเขาด้วยดวงตาแค้นลึก เขาหยุดยืนกลางลานหิน หลับตา สายลมพัดแรงราวจะทดสอบจิตใจ แต่ริมฝีปากกลับเอ่ยถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่สืบต่อมาจากบรรพกาล อัตตาหะเส ชิตังเสโย ยาจายังอิตราปะชา อัตตะทันตสะโปสสะ นิจจังสัญญตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพ นะมาโรสหพรมุนา ชิตังอปะชิตังกะยิรา ตถารูปสะชันตุโน เสียงสวดดังกังวานสะเทือนผืนป่า แสงทองอุ่นไหลจากปลายนิ้ว ล้อมร่างชายชราเป็นเกราะศักดิ์สิทธิ์ เหล่าเงามืดค่อยๆแตกสลายไปกับสายลม เหลือเพียงความสงบที่โอบอุ้มจิตใจ นี่คือคาถาชนะศัตรู หากสวดห้าหรือเจ็ดจบ พร้อมกรวดน้ำอุทิศบุญแก่ผู้คิดร้าย แม้โลกทั้งใบจะโหมกระหน่ำ คุณก็จะยืนหยัดอย่างผู้ชนะ
เคล็ดลับการสวด สวดห้าหรือเจ็ดจบ ตั้งจิตให้สงบและมั่นคง กรวดน้ำอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้คิดร้าย สวดเป็นประจำทุกวันเพื่อผลลัพธ์ที่ต่อเนื่อง พลังของบทสวดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยคุ้มครอง แต่ยังส่งผลให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งร้ายใดๆ